สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็เอารถเหล็ก 2 ค่ายดังมาเทียบให้ดูนะ เป็นซูซูกิจิมนี่คันสีเขียวนะ ทางด้านซ้ายนี่คือโทมิก้าครับทุกคนนะ ทางด้านขวานี่คือมาจอเร็ตนะ โอ้โห มาเทียบกันให้ดูจะใครชอบค่ายไหน ไปตามเก็บกันได้นะ อันดับแรกตัวรถจะเป็นสีเขียวทั้งคู่นะ มีของทางมาจอเร็ตทำเป็นหลังคาดำมานะ สิ่งที่แตกต่างอันดับแรกเลยโทมิก้าในราคาเขาจะอยู่ประมาณ 219 บาทประมาณนี้นะ ในขณะที่มาจอเร็ตจะอยู่ที่ 129 บาท โอ้โห ตัวเลยสลับตำแหน่งกันเลยนะ <laughs> นะครับอ่ะมาดูตัวรถกันเลยนะอ่ะมาดูใต้ท้องรถนะครับ โทมิก้านะนี่โทมิก้าเนี่ยนะโทมิซูซูกิจิมนี่อัตราส่วนของทางโทมิก้าจะอยู่ที่1:57 ครับทุกคนนะซูซูกิจิมนี่ของโทมิก้านะ ในขณะที่ของทางมาจอเร็ตนะครับนี่ครับมาจอเร็ตซูซูกิจิมนี่อัตราส่วนจะอยู่ที่1:53 โอ้มาจอเร็ตจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับนี่ครับถ้าเทียบดูนะนี่ก็มาจอเร็ตก็จะใหญ่กว่านิดนึงครับเนี่ยโอ้โหนะนี่ครับดูภายนอกนี่ก็เห็นชัดเลยว่าทางมาจอเร็ตทำเป็นหลังคาดำมานะอ่ะมาดูข้างหน้านะครับทุกคนนะ นี่ครับด้านหน้าเนี่ยครับทางฝั่งโทมิก้านี่โลโก้ซูซูกิชัดเจนเลยนะนี่ครับมาจอเร็ตก็มี ส่วนของไฟหน้าของโทมิก้านะ จะเป็นแต้มสีเงินมาในขณะที่ของมาจอเร็ตจะเป็นพลาสติกใสนะแล้วก็ตะแกรงด้านล่างนะมีตะแกรงด้านล่าง ในส่วนของไฟตัดหมอกนะทางมาจอเร็ตมีการแต้มสีเงินมานะครับนี่ครับ ตัวรถจะเป็นสีเขียวทั้งคู่นะ มาดูที่ด้านข้างครับทุกคนนะ นี่ ด้านข้างของมาจอเร็ตเขาจะมีกระจกมองข้างมาให้นะจะเป็นแง่งออกมาในขณะที่ของโทมิก้าไม่ได้ทำมาให้นะครับมาดูในส่วนของด้านข้างเห็นชัดเลยก็ล้อของโทมิก้านี่ก็จะเป็นล้อยอดฮิตในขณะที่มาจอเร็ตนี่ก็โอ้โหเป็นล้อ four wheel แล้วก็สิ่งที่แตกต่างแล้วดูเท่คือของทางมาจอเร็ตเขาจะมีโป่งล้อครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมโป่งล้อหน้าโป่งล้อหลังนี่ครับโทมิก้าไม่ได้ใส่โป่งล้อมานะนี่ครับ นะนี่ในส่วนของโป่งล้อนี่โอ้โหมาจอเร็ตนี่เท่เลยครับทุกคนนะ ในส่วนของโป่งล้อก็จะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะ มาดูเทียบในส่วนของด้านหลัง นะครับส่วนของโทมิก้าก็จะมีนี่ครับยางอะไหล่นะนี่มาจอเร็ตก็มียางอะไหล่ส่วนของไฟท้ายนะจะมีไฟเบรก2ดวงในขณะที่มาจอเร็ตก็จะมีไฟเบรกแล้วก็มีแต้มไฟถอยสีขาวมาให้ด้วยนะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ด้านบนนะมีข้อความซูซูกิจิมนี่เหมือนกันนะอ้อส่วนของมาจอเร็ตมีการแต้มสีดำบริเวณข้อพับของประตูหลังด้วยนะ ประตูหลังที่เปิดออกได้นะ ทางมาจอเร็ตแต้มสีดำมา2จุด นะครับแม่แจ่มทีเดียวนะ ฝั่งนี้เช่นกันนะครับ รายละเอียดก็ไม่ได้ต่างกันอะไรนะ ที่เห็นชัดคือล้อของมาจอเร็ตนะครับ แล้วก็มีโป่งล้อนะ ฝาถังน้ำมันนี่ครับ รายละเอียดคร่าวๆนะ มาดูระบบโช้คอัพเขาหน่อยนะ ของโทมิก้านี่ก็มีนะทุกคนนะครับนี่ระบบโช้คอัพเด้งดึงเด้งดึงล้อหน้าล้อหลัง นะเอาของมาจอเร็ตมีไหมมีนะครับนี่ครับ มาจอเร็ตค่อนข้างจะแน่นกว่านิดนึงนะโช้คแน่นกว่า นะของโทมิก้านี่ค่อนข้างจะโช้คยวบครับทุกคนนะค่อนข้างจะเด้งดีแล้ว <laughs> ของมาจอเร็ตจะแน่นๆกว่านิดนึงอ่ะลองวิ่งดูทั้งสองคันนะเป็นไง โอ้โทมิก้านะนี่ก็โอเคใช้ได้นะครับทุกคน นะชอบค่ายไหนนี่ไปลองจัดกันได้นะพี่กิตเอามาให้ดู2ค่ายนะครับซูซูกิจิมนี่นะงานของโทมิก้าแล้วก็งานของมาจอเร็ตครับ ชอบค่ายไหนก็ไปเก็บกันได้นะซูซูกิจิมนี่คันสีเขียวของโทมิก้านี่ประมาณ219 บาทของมาจอเร็ตนี่ตัวเลขสลับกันเลยนะ129 บาทครับทุกคนครับนะอยู่เซเว่นมีด้วยนะช่วงนี้นะครับทุกคน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนกับ โทมิก้าและมาจอเร็ตซูซูกิจิมนี่สวัสดีครับ